สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้วันนี้อากาศแจ่มใสเหลือเกิน อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วขอพระเจ้าปกป้องสุขภาพร่างกายของพี่น้องทุกๆคนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยขอให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง วันนี้พระคำของพระเจ้าก็สดใหม่ทุกวันนะครับ ผมนำพระธรรมลูกาบทที่17ข้อ7ถึงข้อที่10พระธรรมตอนนี้มีคำสอนที่ลึกซึ้งขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์สอนสาวกของพระองค์นะครับ สอนเรื่องว่า ผู้รับใช้พระเจ้า ที่แท้จริง เพราะพระเยซูได้ยกตัวอย่างว่า มีใครในพวกท่านเล่าถ้ามี บ่าวหรือมีคนรับใช้ให้ไปทำงานข้างนอกแล้วกลับมาเนี่ยท่านก็บอกว่า นั่งลงสิเราจะเตรียมอาหารให้ท่านและปฏิบัติท่าน ไม่มีหรอก มีแต่จะพูดว่าอ๋อเสร็จงานข้างนอกก็เหรอต่อไปนี้จัดเตรียมอาหารให้กับพวกเรานะให้เรากินอิ่มก่อนแล้วพวกเจ้าถึงจะได้กินนะ แล้วก็คนรับใช้เหล่านั้นเขาก็จะทำ ตามที่เจ้านายเขาสั่ง โดยที่เขาไม่ได้คิดว่าโอ้โหเขาทำงานข้างนอกมาเหนื่อยยากลำบากแล้วทำไมจะต้องให้เรามาดูแลเรื่องอาหารการกินอีกล่ะ คนรับใช้เหล่านั้นก็จะไม่บ่นเลย พระเยซูก็บอกว่าฉันใดก็ฉันนั้นนะ พวกท่านทั้งหลาย ได้ทำตามที่เราได้บัญชาท่านให้ทำนั้นนะ ท่านก็จะเป็นเหมือนบ่าวหรือเหมือนผู้รับใช้เหล่านั้นที่บอกว่า บ่าวจะไม่มีหรือ จะไม่มีบุญคุณกับเจ้านาย นะ เพราะในนี้พระเยซูสอนชัดเจนนะครับในข้อที่10บอกว่าฉันใดก็ดี เมื่อท่านทั้งหลายได้กระทำสิ่งสารพัดซึ่งเราบัญชาไว้แก่ท่านนั้นก็จงพูดว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบ่าวที่ไม่มีบุญคุณต่อนาย ข้าพเจ้าได้กระทำตามหน้าที่ซึ่งข้าพเจ้าควรกระทำนั้น ตรงนี้ต้องอธิบายนิดหน่อย ถ้าเราทำคิดว่ามันเป็นหน้าที่เราต้องทำผมคิดว่านั่นไม่ใช่ผู้รับใช้พระเจ้า แต่ผู้รับใช้พระเจ้าต้องทำด้วยหัวใจที่ศรัทธาในพระเยซูว่าพระเยซูเป็นองค์เจ้านายเป็นเจ้าของชีวิต เพราะพระเยซูไถ่เรามาจากบาป และมารร้ายโดยชีวิตของพระองค์พระองค์สิ้นพระชนเอาชีวิตของพระองค์สละพระชนชีพของพระองค์เพื่อแลกเราไถ่เราออกมาจากบาปและมารร้าย ดังนั้นพระองค์จึงเป็นองค์เจ้านายเป็นเจ้าของชีวิตเรา ด้วยความรักของพระองค์ที่สำแดงออกให้กับเราได้เห็นนั้น เราคิดถึงพระคุณของพระองค์ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เราปรารถนาจะปฏิบัติรับใช้พระองค์เพราะสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เพราะแท้จริงแล้วพระเจ้าเป็นองค์ผู้เจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์มีสิทธิอำนาจ เหนืออำนาจทั้งปวง พระองค์ไม่จำเป็นจะต้องให้คนคอยรับใช้พระองค์ แต่พระองค์ให้โอกาสเรา ให้โอกาสเราทั้งหลายที่เป็นคนบาปนั้นได้รับการปลดปล่อยจากบาป และให้โอกาสได้รับใช้พระองค์ คือมีส่วนร่วมในพันธกิจของพระองค์ในแผ่นดินโลกนี้ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูง ที่เราทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้น ให้เราภาคภูมิใจ ในการที่เราทั้งหลายได้ชื่อว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เพราะเรากำลังปฏิบัติ และรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงรักเรา และเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ถึงแม้ว่า งานที่พระองค์มอบหมายกับเราในพระราชกิจของพระองค์นั้น เราอาจจะไม่ได้รับคำยกย่องชมเชยอะไรเลย เราอาจจะไม่มีคนรู้จักเรา เราไม่มีหน้ามีตาในสังคม แล้วไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยในสังคม แต่เราก็ภาคภูมิใจที่เราเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าเราจะผ่านความทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็ตาม ไม่มีใครให้กำลังใจเลย แต่เราขอบคุณพระเจ้า ที่เรา ได้เป็นคนพิเศษ ที่พระเยซูคริสต์ให้เกียรติเราให้โอกาสเราได้มีส่วน ปฏิบัติรับใช้พระองค์ในพระราชกิจของพระองค์ ดังนั้นขอให้เรามีความภาคภูมิใจนะครับว่าเราทั้งหลาย เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ด้วยสำนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อพวกเรา และเรามั่นใจว่า พระองค์ ได้จัดเตรียมมรดกไว้ให้กับเราในแผ่นดินสวรรค์นั่นคือชีวิตนิรันดร์ จากโลกนี้ไป เราจะได้อยู่กับองค์พระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ